เจ้าสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีแอฟซีทุกคนเนาะมาเจอขระไปหาสิเก้าคือเก้ายังอยู่เวียงพี่น้องไปเคียมเคียมจะออกไปแขวงใส่สมบูรณ์ชั่วโมงเขาชิมาฮ์ลานซาชิมาฮไปใส่สมบูรณ์เธอที่แหลมไปลองซานไปนอนอยลองซานมาแล้วออกไปชั่วโมงน้ำตกคำยิ่ไปหอยไปนอนอยู่เมืองลองซานแต่ ที่เที่ยวเด่นอย่เมืองลองซันมืองซาอะไรคนทที่เสีออกไปเมืองอนุวกที่ทายบึงผูกถนนทางให้เมืองที่พป่นออกจะเ,เวียงไปหนาะแผนเงนใส่สมบูร์มันจะเป็นเหมือนไอไรเนี้นเขาว่าว่าทางบุรีทางทางกิฟุ์พูวสัตว์ปับเดเมงน้ำกันเนาะโ okay. อเคออกไปละเด้อพ่นออกไปลองซัน ไปใช้สมบูรณ์คังทีบอีฟบอกว่าไงเออครั้งที่แหลกเลยนี่นะที่เคยไปใช้สมบูรณ์นี่เนาะนี่เนาะเสียจริงเลยในทีมงานเทอรีสบายดีเด้อ่าเลยทีมงานทีมทีมงานทั้งหลังทีมงานของเทอร์ร่ะนะเป็นทีมงานพญาไผ่น้ำเหมืนเปเนาะโอเคไปยสุดท้ายให้เบิร์กน้ำจนนุำท่วมทา ทางไปลองซาดเป็นยะงไงไปซอยชุมพูนมีทายังอยู่แถวตรงโดกีเนาะยังอยู่แถวตรงโดกีเดียวเลยนะยังอยู่ยี่ห้อจันจะหนีไปหาทางแวกันตัวมันสองชั่วโมงเกันหรอประมาณสองชั่วโมงเวียนดอนนนอันนี้วงเวียนดอนนนเด้อนี่เด้อวียนดอนนนเป็นแห่ยุทธศาสตร์จะหนีไปบาลเกินเนาะต้องไปตั้งท่านี้ไหมไป สวัสดกเซส3สต่สินางิบสาไต่ าไปลงซาเดินมาเวยกินครับแถวนี cai, ้เลยลักเนี right? right? so well, okay. pair, okay. see. See ่ยรักเซอเรสเหรอแมนแถวรักเซอเรสแถวนี้ว่แถวเขาเวยว่าเสี่ยงนัไปอีกจังหน่อยเพราะเนี่ยโอ้ไปอีกจังหน่อยไปอีกไม่นึงเดียวอีกเขาจะเห็นประตูโค้งทางเขาไปเป็นทางคอนกรีตโอเไม่มันมีประตูโค้งหรอทางดีเลย <laughs> làm tiếp là còn sẽ tổng phát năng lượng chứ phát kỹ lượng phát năng lượng tôi đi tôi suốt nó mà đờ mà kinh khẩu cần đưa khẩu thiên khẩu thiêng, mấy cái cai thiên này mấy bài này ปัญญามเห็นหน้าจีบอานเหาผู้ชายกันผู้ชายกนง่าม้ยสีแดงหรือสีชมพูจอกสักอ่ะสีสิบห้าสี่สิบห้าเหรอสิบห้าสิบห้าจอกสิบห้าเลยเป็นสีสิบหาว่าสียงวะคือสิเมนเนาะ เรนี่เด็กัโนเซียเขาเกโอ้ไม่เห็ดช่างกันนั่นางดีเลยเป็นช่างตวโกงอีกเป็นช่างกันนั่นมีอันทั้งกลางอีกเนาะตอนพม่าอันนี้จะปลาว่าเล่นนี่นะเท่นี่นะตอนม่าปีสองพันเจ็ดบอกเสียดเสี่ยงใดพวะเอานั่นสมัยตะกี้พจะสนใจน้ำจินน้ำดอนทั้งหมดนี่เนาะ ทางก็จะปูยางยนนยอาะไรด้หนกแถาหลักส,สา่าสแซดตัอส,สา่อาสดีดีเินกัน,น,น,นะะอัน,นี้หนทางเนียโอเคเราได้พีนอ,อกเล <c oughs> ยตอนขย่าไพ่เมื่อมาตอนนะันวว่นก็ว่าเดอนเลี่ยวนี่หวะเลียวนรือเยังเป็นคุมเป็นยังแถว,วนี่ยนะเขาก็เห็นไหวเห็นทาง

หลีกผมูนีโอเคแล้ววัด่ัดพระบาทวัดพระบาทพระบาทพุทสันต์วัดบาทพุ่สันต่เห็นจอมสารวัตรพระบาทพุทสันมาตอนลกไปสวรรค์คนเต็มอยู่เ่ราะเด็กเจงาเห็กง่าดส่งมา ตอน,นเมื่อตอนวันนั้นมีเปล่าคือทางเวยน้อยนะตอนเมื่อกินดองร้านอยู่บานตรงดอกไม้อันนี้จะหอดทางเวยจะสมุนละหอยลอยลอยกิโลว่าจะนี้ไปลอยกิโลเมตรเขาลอยกิโลเมตรแต่นี้จะสร้างเวยกลับไปหาเนาะหาไซสมบูรณ์ไปหาลองชานมาหอดผลดิ ล,อมมล,ล็อกซานสีบกิมตรไปชสมูนแหละแมนเมืองอนอุวงหงก์กอนอในเดยทางเวทางเว,งเว,วไปช้สมบูณ์ไปลอกซานจริงลอยกลัวไปแล้วเนาะลอยสามสิแปดสามสิบแปดว่าอยู่ลอยหนึ่งคือว่าหน่อยนะ <S 2> <S 2> <S 2> ตรงแม่ลอยสามสิบสี่สิบพอจากลอกซานไปกัมัานเก,ก่าสิบรักคนนะ่ะ เช้นปต่บยถึงกนะันอันนีนน้มันปันไหร่อ๋มันปันไห่นี่เลยทางทางไปลงาสาดพี่น้องไปใส่สมบูุตรอยู่นี่มีคนแอร์ลายเนี่ยก็นี่อยู่นี่มีผู้ยางอยู่จะหน่อยกับวิทย์เลยเนาะบนผู้ยางเนาะ and I'm looking. นี่เขาจะมาทมดินนี่เนาะปั๊บหาดินใหม่เป็นเิยเป็นบริษักรเลยมีปั๊บน้ำมันก็ตัวเครื่องปีสองปีนี่ได้นี่ยแล้วเราจะเป็นเนมืองหน,น่อยๆแล้วในร้านอาหารรา้านอาหารการกินเยอะเวลาอาหารเนี่ก็มีบ้านาพักใช้เล็กๆน้อย

เออมันซื้อแนวสีดไปสีดมันก็ยิ่งขึ้นมานอยู่ตโวเป็นจต่เป็นจต่ายาดในตัวถ่าน,นีก็ได้พอแช่แค่พอพันมีหลายด้องทำให้หน้าจะเกี่ยเห็นแบบบางไอ้ช้งมันมาเห็นตุลาวดุลหมูเราไปอุ่ง,องง่ามทางไปลองซ่าน บอลน,น,อน,น,นี้เจ้าบอลน,นั้นเจ้าไทยตอนก็เจ้ากระปูกยังอยู่นบนลชมพูแถวเนี้ยบอลท้อหดหนามโอเคยื้อทางมันโมง่าบันไหนมันเกิดใครกว่าทางเป็นคุ้มเนะี่ยทางเดแยวนี้ สิ่งนี้ก็จะออกนาะทั้นเนื้อก็จะใสะ่เจรดญอะไรชั้งใสยย่หยาลด,ดสิ่งนี้นะแค่เมื่อกระซีกเขาก็มีขายอยู่นลยลดสิ่งก่จะหอดแล้วพี่น้องเลยมึงธรรมศาสตร์งามๆแจ้วนี่นะงามได้ธรรมศาสตร์เมืองหลวงซานที่ <c oughs> ทั้งกันเห็นแข้งหัวพันคือกันเพื่อนเิติดต่อกันเลยนะพ่อเช่นกดเขาเห็นยูทูบเขาคีรถจักรไปเขาบอกอย่าอานผู้เดียวเขาก็ไปเนี่นบ้านมันต่อๆกันไปอย่างนี้ 我也不怕过 ตจ้เนือก็อันเช่นพวกเจ้าาา่ายรูปถทายเงา แล้วบอลันไปใช่เนี่ยของตะวียนไปนะ้ก็มมเห็ดทางเหตุนะฮะัายเอที่ไดแค่ห่มานเลยได้นี่ญาเออมีสันดาายทได้ยม 爱你。 มาหอดแล้วหอดบ้านพักแต่ยังไม่ทันหอดแค่น้ำซานแค่น้ำซาประมาณนั้นเป็นเราเลยมาหอดแล้วหอดเมืองลำซานแล้วเช็คอินเลยห้องแคมบ้านพักคืนหนึ่งแสนห่าอันนี้อยู่แค่ห้องน้ำซ่านในน้ำซาน เป็นเตยูอยู่ได้เมื่อไงมันอยู่กลางผู้ผ่วงโอเค okay, ขอบุกขอบใจหลายเลยหาโมงควายจัดตอนนี้ตะเวนกำลังจิติต๊ะมันตะเว้นโอเคขอบุกขอบใจหลายเด้อที่มาเปิ่งมาลองสร้างใส้สมบูรณ์เทที่แหลกี่น้องเลยเจอกันคลิปหนาเนาะมือแรกจะพาไปไปหากินเขามืออื่นจะพาไปเลาะโอเคเจอกัน คาเศร้ากัแสนหาที่เราเคขคืนมีแอไม่ยังได้โอเคอยู่มันได้ห้องก็นได้นี่หหองโอเคอยู่แสนหาขวดขวดอยู่เสือมันจะตัวไา้บานอ้อาเสือมันเตือใหญ่เลยจะจอาใส่มันจะมีระวางนระวางขวงอยู่ระวางเสือหนึ่งสองสามผิดเออสามผิด ระวันกัวกัว so like like so like okay. like ีแต่ก็มีอนเรื่องของหนังกันหนังอุ่นหนังอุ่นหนังอุ่นอันนี้บอหนังห่านี่นีโอเคโอเคจุด่ะอันนี้แอรก็ไดลแอร์ก็เวิร์กอยู่เจอกัน 拜。Bye.